สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่ หน้าวิทยาลัยสารพัดช่างพัทลุงนะครับ สถานศึกษาของรัฐที่จัดการสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น เปิดรับสมัครประชาชนทั่วไปทุกเพศทุกวัย แล้วก็สำหรับคนพิการนะครับ มากกว่า 30 วิชา ใช้เวลา ประมาณ 60 ชั่วโมงถึง 120 ชั่วโมง เดี๋ยวมีวิชาอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการนะครับ สาขาวิชาเสริมสวย วิชาช่างประดิษฐ์ สาขาวิชาและเครื่องแต่งกาย สาขาวิชาดนตรี สาขาวิชา จิตวิจิตรศิลป์ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก สาขาวิชาพยากรณ์ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาช่างไฟฟ้า สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ นะครับ รอบเรียนเวลาเรียนรอบเช้าตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา รอบบ่ายเวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา รอบค่ำเวลา 17 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา สมัครเรียนได้ทุกวัน นะครับ ลงทะเบียนวิทยาลัยสารพัดช่างพัทลุง หรือหมายเลขโทรศัพท์ 088 757 4504 หรือสอบถามรายละเอียดได้ตรงนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ